ตัวอย่างการนำโคสตมาใช้นะครับให้เข้าไปที่ภาพครับแล้วก็ไปเลือกรูปที่เราต้องการนะฮะหรือแคปเจอร์จากมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับกดเข้าไปดูครับกดเข้าไปดูแล้วจะเห็นตัว A นะครับตัว A ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับกดเข้าไปเลยครับเพื่อให้มันแปลรูปนะครับแปลรูปเป็นข้อความครับเราก็จะได้ข้อความตามนี้ครับ ต้องการโค้ดตัวไหนก็แตะครับ <_ C os al> เห็นไหมครับแล้วก็ Copy เอาไปใช้ได้เลยครับทีละโค้ดทีละโค้ดครับเรียบร้อยครับ <_ C os al> อย่าลืมไลน์ p p n n h h t t กับ ROV 2 0 0 <C os al> 1นะครับใช้ชื่อนี้ไปก่อนเาไปเลยลิงก์ใต้คลิปและนี่คือ QR Code จัดไปขอบคุณครับ